โชว์ทักษะการลงเสียงของคุณกันหน่อยกับโฆษณา สาม ตัวของผม ตัวแรก Yamaha ขอแบบสนุกเร้าใจใน สาม สอง หนึ่ง
มันให้สุด และตามหัวใจไปให้สุด ออกมาแม็กพันสุด เพื่อชีวิตขีดสุดพันแม็ก ยามาฮ่าแม็กซีรีส์
แล้วก็โฆษณาน้ำมันสุรินี ขอแบบลึกซึ้งสวยงามใน สาม สอง หนึ่ง
จากแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์ การคัดสรรผ่านทุกความประณีต ใส่ใจทุกรายละเอียดจนมาถึงมือคุณ น้ำมันรำข้าวสุรินี คาร์บไลท์แบรนด์บอย
แล้วสุดท้าย Ford Ranger Raptor ขอแบบเท่ดุดันในแบบฉบับของคุณเลยใน สาม สอง หนึ่ง
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford ได้แล้ววันนี้
เยี่ยมไปเลยครับ ขอบคุณที่มา duet กับผมนะครับ ผม happy มากที่ได้เห็นสไตล์ของทุกๆ คนครับ แล้วสำหรับใครที่มา duet เพื่อออดิชั่นเข้าร่วมเวิร์กช็อปของพวกเรานะครับ อย่าลืมใส่ hashtag T V A A Voice Over Workshop ครับผม โอเคนะครับ This video was brought to you by the Thailand Voice Artists Association.